กูฟ กูฟคืออะไร MS-07B GOUF กูฟคือ mobile suit ภาคพื้นโลกของราชรัฐซีออน ซึ่งถูกพัฒนาโดยบริษัทซีออนิก กูฟนั้นต่อยอดมาจาก YMS-07B GOUF Prototype หรือกูฟรุ่นต้นแบบ กูฟเป็น mobile suit ที่ถูกพัฒนาให้สู้รบในภาคพื้นโลก เพราะในตอนนั้นซีออนต้องการ mobile suit ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าซาคุทูที่ประจำการอยู่บนโลกณตอนนั้น อาวุธหลักของกูฟก็จะมี Heat Saber ที่เป็นอาวุธหลัก แส้ความร้อน ปืน Gatling Gun 75 มม ที่ติดตั้งอยู่ที่นิ้ว และโล่ แต่ทว่าซีออนก็ได้พบข้อบกพร่องของกูฟนั่นก็คือมันไม่สามารถต่อสู้ระยะไกลได้ และยังมีขีดจำกัดในการรบ ไหนจะเจอกับ mobile suit รุ่นใหม่ของสหพันธ์อย่างจิมนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้กูฟต้องถูกพัฒนาและปรับปรุงใหม่ แล้วจึงกลายเป็น MS-07B3 กูฟรุ่นปรับปรุง ที่มีความคล่องตัวลดลง แต่มาพร้อมกับระยะโจมตีที่ไกลขึ้น เพราะติดตั้ง Gatling Shield 80 มม เข้าไป และได้นำแส้ความร้อนออก เนื่องจากไม่มีใครใช้หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี ประเภทของกูฟก็จะมีกูฟลูกกระจอก กูฟอ้วน กูฟพัดลม กูฟบินได้ ก็ประมาณนี้